เปิดแล้วเนี่ย
แดงมัน
จีไฟแดงๆจีเข้าจีเข้า ไฟอ่อนมัน แข็ง แข็งปักเลยล่ะ
เอาไข่มาทา ต้องทาไข่ ปั้นกลมๆไม้เสียบ จะใส่ซอส ซอสราด
แกจะทำอะไร อ๋อไม้ใส่
ดูไฟไหม
เราจะไปเลยไหมจะได้ไปโลตัสเดี๋ยวมันค่ำเดี๋ยวเนื้อหมด
เออไปได้เลย
มืดแล้วนี่
เนื้อมันจะหมดก่อน
5 โมง
ไปเลยไป
ไป
มันบังต้นมะม่วงมืดแล้ว
กลัวหมูจะหมด โลตัสก่อน
มีรถกลับมาไหม
แล้วเลื่อนรถไป
น้ำหวานไปกับแม่ไหม
เดี๋ยวมีรถมากลับ
พามารวยไปเอาผ้าพันแผลออกไงไปตัดไหมไปไหม ไม่ไปเหรอ
หวานไม่ต้องไปแล้ว หวานอยู่นี่แหละไปแป๊บเดียวเอง
อ๋อไฟอยู่นี่แหละ
เอาไปรถยัง
เอารถแอบเขาก่อน
อ๋อ
โอ้ ออกไปไหนเนี่ย เอารถไปไหนเนี่ย
รับ
ขยับเข้าไหนเข้านั่นเหรอ
ไม่ได้ออกไม่ได้ออก
อ้าวไม่ได้ออกเหรอ
เอารถแอบไปเลย เผื่อมีรถมากลับ โอ้นี่เราเป็นลนเข้ากันดำปีแล้วนะ
โอ้
เดี๋ยว
โอ้
เอาแดง
นี่เมื่อกี้บอกว่าต้องไฟแรงๆนี่แรงของจริง
เอาบอกไฟแรงๆอ่ะ
เออเมื่อกี้บอกให้เอาไฟแรงๆใช่ไหม
มันไม่ใช่ไฟลุก ไฟถ่าน
เดี๋ยว
ตั้งไม่พอดีจริง
บ้านนู้นตั้งแคมป์น่ะ
เขาเอามาตั้งดิ
เขามี บ้านนู้นเขามี สนามหญ้าหน้าบ้าน
เราก็เอามาตั้ง
เขาเต็นท์กลางแล้วก็ เขายกเตาไปเมื่อกี้ก่อไฟคนหญ้า เมื่อก่อนฟืน ไม้ตรงนี้เยอะหายหมด มืดเร็วนี่ก็มืดแล้วเนี่ยเริ่มมืดแล้ว เนี่ยเบียร์
โอ้ยมืดมืด
นี่ไม่ค่อยได้กินแล้ว
กิน <coughs> ตอนนี้ก็เมาตอนนี้เอา
นี่ไม่ค่อยได้กินแล้วอยู่นี่ ไม่มีคนกิน เพิ่งไปกินบริษัท คืนก่อน ก็ร้านลาบเลิก6 ทุ่ม เมื่อวานกัน นอนพักทั้งวัน อ่ะโอ้ย นี่ลูกชายป้า
สวัสดีครับ
ตายเลย
ตั้ง ตั้งเต็นท์เองเหรอ
อันนี้เต็นท์เก่า อันใหม่ยัง ก็จะเอาอันใหม่มากางถ่ายรูป อันนี้มันเต็นท์เก่า เต็นท์ แต่ไม่ได้นอนนะซื้อไว้ เป็นเต็นท์เก่าแต่อันใหม่ซื้อมาก็เล็ก กางให้น้ำหวานนอนสักแป๊บ พอถ่ายรูป
โอ้
เผาตะแกรงพอดี แกงย่างหมูพอดี ตรงนี้โดนปลากล้วยพอดีเลยเหมาะเลย นั้นกลางตรงนั้น
หืม
นี่ถ่ายไปเห็นแต่ป่ากล้วยไม่เห็นบ้านคน
นวันอยู่นี่ใช่ไหม
เออเอานี่ปูก่อนก็ดีแล้ว นี่ข้ามาทิ้งไง
น้ำมันจะได้ห้องอ่ะ
ฮะ
เอามาถิ่ม
เออเนี่ย
แล้วปูเลย
น้ำมันอยู่นี่นะจะได้ไปหาหมอก่อน
ซื้อมาทำไมซื้อมาไม่ใช้
อ๋อมันก็ต้องมีเชือกไป อยู่ห้องอยู่ตรงกลางเนาะไหน นี่มันไม่ใหญ่เท่านั้นประมาณนี้ มันไปดูบิ๊กซีสวย ตัว บิ๊กซีเพชรเกษม แต่อันนี้ก็ พอทนได้ โอ้นี่ไปปูพอดีเลย แต่อันนี้มันไม่มีไม่รู้ไม่มีหมุด สมอตอก อ๋อมีสมออยู่
ผมก็มี
นี่เล็กซื้อมาจาก นี่ซื้อมา
เต็นท์นอนสองคนเนี่ย
สองคน
ผมก็นอนสองคน
สองคนเบียดเบียดกัน แต่ถ้าคนเดียวสบายสุด แต่สองคนก็เบียด
ผมซื้อมาได้ใช้ ไปที่ชัยภูมิทีหนึ่ง ก็
ซื้อมา
ทำคลิปทีหนึ่ง
ซื้อมาคู่กับไพวัน ซื้อสองอัน
สองครั้ง
สองอันให้ไพวัน
ได้ใช้
มันลดราคาไงวันนั้นเท่าไหร่ไม่รู้ ของไพวัน สีเขียว นี่ก็นอนโอเคแล้ว ถ้าแบบสบายก็คนเดียว ถ้าเป็นคู่ก็โอเคอยู่ สองคน ไม่ได้มันไม่ได้ใหญ่ อาจจะนอนเบียด
ไปชัยภูมิไม่รู้หมาหรืออะไรเข้าไปเยี่ยว ไม่รู้เยี่ยวกับหมาหรืออะไรไม่รู้นอนไปกิ้งกิ้งไปครับเฮ้ยมันทำไมมันเปียกๆ
จัดก็เสี่ยงอีก
เออผับก็ไม่เปิด
จัดถ้าติดโควิดมาก็ซวยอีก
ผับในกรุงเทพก็ไม่เปิด
คนจัด
เมื่อวานนี้แถวปิ่นเกล้าปิดหมดเลย ไม่มีร้านไหนเปิดเลย
จัดที่ร้านก็ จัดที่ร้านกับคนก็เต็มร้านนะ
เพราะตำรวจมาเห็น คนเยอะเขาก็ไม่ให้ มันก็ เมื่อคืนนี้ตำรวจยังคุมเลย เมื่อคืนนี้ในกรุงเทพนะตำรวจยังคุมเลย เห็นรถตำรวจวิ่งกันเต็มเลย สั่งปิดหมดไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
แต่ตรงจรัญอะอะไรไอ้ร้านบิดบิดอะไรนะ มันเปิดเมื่อคืน แล้วก็ร้านตรง ทางลงอุโมงค์อ่ะ นั่นร้านอะไรไม่รู้ มันก็เปิด
อ่ะ มันไม่เท่ากัน
แค่นี้ก็อิ่มแล้วนั่นกินยาก่อนดีกว่า ปวดตาปานไม่รู้เป็นไร
แค่นี้ก็ยังไม่อิ่มแต่ว่าก็พอได้อยู่แต่ยังไม่อิ่ม
อิ่มจะซื้อมาทำไม
เดี๋ยวสันซื้อมาเพิ่มได้ ช่วงเย็น
น้ำเปล่าอยู่นะโอ้
หลังเท่ากันเนี่ย อันนู้นใหญ่กว่า
โอ้ ไม่บอกเติมแข็งมาอีกเหรอ
เงยได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อ หลังนี้เตี้ย เรียบกว่าแต่อันนู้นออกสูง หลังเท่ากันก็อันนู้นใหญ่กว่า พอๆกัน
ตรงแล้ว แต่มัน
ยังไงถังนู้นนี่หมดแล้ว ยังมีเสื่ออยู่นะเดี๋ยว เอาเสื่อเอาเก้าอี้กลางนะเดี๋ยวกระถิ่งน้ำแข็งไปวาง
โอ้ย
พิซซ่ามาถ่ายรูป
หืม
ช่องพอดีเลย
อยากไปภูกระดึงอีก
ไม่เคยไปเลย
มีโอกาสได้ไปอีก ไปตั้งแต่ 20 10กว่าปีที่แล้ว ได้ไปอีก ใส่เสื้อสี่ชั้นอ่ะผม
โอ้ หนาวเหรอ
<laughs> ผ้าห่มอีก
หนาวเหรอ
<laughs> โอ้ตอนเช้าติดลบเลยนะ อากาศตอนเช้าติดลบเลย เดี๋ยวไปทับเบิกเอ้ยไม่เออทับเบิก ทับเบิกก็เหมือนกัน ทับเบิกนี่แต่ก่อนอะขึ้นไปนี่บ่ายสองนี่ บ่ายหนึ่งบ่ายสองนี่ เห็นทะเลหมอกอะ บ่ายหนึ่งบ่ายสองอะ
<laughs> เก้าอี้มันเอียงไงปะ
ไปเอากีตาร์มา
นะ
ไปเอากีตาร์มา
ถ่ายเหรอ
เออ
จัดฉากถ่ายเสร็จแล้วก็เก็บ <laughs> บอกแล้วเนี่ยนี่เดี๋ยวกระติกนี้ไปวาง
ต้องถ่ายตอนกลางคืน
ไฟเต็นท์เหรอ มันไม่มีไฟเลยจะมองเห็นเหรอ
ไม่มันจะได้ไม่เห็นบรรยากาศ ตรงนี้ไงมันจะเห็นมันจะมืดไง
อ๋อ
เขาก็คิดว่าเราไปตั้งแคมป์ ที่อื่นไม่ได้ ตั้งแคมป์ในนี้ด้วยซ้ำเออ
อืม ไม่เห็นป่ากล้วย ได้อยู่สลัวสลัวเนาะ
เออ สร้างภาพ
เต็นท์สองอันด้วยนะ
<laughs> เออ
ไม่ใช่อันเดียวนะ
เออ
แล้วกระติกไปวางเดี๋ยว ตัวนี้วาง กระติกไม่ได้ วางข้างล่างเนาะ วางข้างล่างแล้วก็แก้วตั้งนี่มัน
นะวางข้างล่างเหมือนตั้งวงกินกันอะ
เนี่ยวางข้างล่างนี่ แก้วตั้งไม่ได้
เหมือนตั้งวงกันอะ
โอเคเลยพอเลย ไม่ต้องเอาอะไรไปเสริมเดี๋ยวมันจะ ขับรถเก๋งไปถอยตรงนั้น
จัดฉาก
เห็นรถด้วย
จัดฉากเลย
ใช่ไหม ใช่ไหม
ก็เอากระบะคันนี้กระบะมาซุกหัวตรงนี้ก็พอเนี่ย ซุกหัวไว้ตรงนี้ของขวางไว้ ของขวางอย่างเงี้ย ไม่ให้เห็นมุมตรงเนี้ย ไม่เห็นมุมตรงเนี้ยเออ
มุมบ้าน
ขวางไว้เลย
เอาหน้ารถวิ่งมาทิ่มมันก็ได้
เออเนี่ยทิ่มเลยนะ
หรือจะจอดสองคันก็ได้
ก็แล้วแต่
เพราะว่ามันเต็นท์สองอัน เดี๋ยวรอตาสันมาก่อน
โอ้ยวางแผนกันอย่างดีเลยเว้ย
เอา <laughs> ถ่ายมุมด้วยแต่อย่าให้เห็นบ้าน ประมาณมุมน้ำหวานเนี่ย ก็มีเต็นท์สองหลังไง
เขาก็บอกว่าโอ้
รถสองคัน
วันนี้อยู่ที่เขาค้อ
ไม่ใช่ วันนั้นไปลองกลาง มุมนั้น รถเก๋งจอดเห็นรถเก๋งครึ่งหนึ่ง
อืม
มืดเก็บแทบไม่ทันนะยุงหามเลย มันมืด หันปากเต็นท์มาทางนี้ดีกว่ามั้ง
นะ
ฮะ
อืม ถ่าย
หันมา
ถ่ายมุมกล้องเอา จัดมุมกล้องเอา
ฮะ ตรงมุมนี้ อย่าไปถ่ายตรงโอ้ มุมนี้ได้อยู่นี่นี่ตรงนี้ได้เห็นปาก เต็นท์ เดี๋ยวไฟโคมไฟไปติด 6:30แล้วก็ได้สลัวแล้ว
ต้องไฟ
ฮะ
ต้องเอาไฟ เอาไฟอะไรมาติด
ก็ไฟแต่ว่ามันถ้าจะติดสูงมันไม่มีที่ติด
ไฟเขาก็ไม่ว่าเราไปตั้งแคมป์กันอยู่
ฮะ
ถ้าเอาไฟเราก็ก่อเอาผ้าก่อกองไฟ
ไม่ ไฟตัวนี้เป็นไฟตะเกียง
อ๋อ
มันไม่มีเสาปักแต่ถ้าเสาปักมันก็จะส่องกระจายแต่ถ้าเรา ถ้าไปติดในเต็นท์มันก็ได้ไงมันห้อยในเต็นท์ได้ อันนี้มันมองดูไฟมันไม่ได้ไฟเสียบปลั๊ก ใช่ป่ะ ถ้าเสียบปลั๊กเขาก็รู้เลยว่ามีแต่ ที่ไปกางเต็นท์มันก็มีที่เสียบปลั๊ก แต่ว่าถ้าป่าจริงๆอ่ะไม่มี ป่าล้วนๆอ่ะไม่มีเลย นี่เป็นตะเกียงไง ไปห้อยในเต็นท์อ่ะแสงมันจะออกมา แต่ถ้าเป็นติดข้างนอกสมมติเรานั่ง ข้างนอกจิบเบียร์มีกระติก มันไม่มีเสาปัก เสาเหล็ก เสาเหล็กก็ไปลื้อเอาเราผ้ามาก่อน <laughs> น้ำหวาน จับเสาให้หน่อยดิ
ทำหวานมองเลย
เนี่ย หรือจะเอานี่
ไม่เอา <coughs> วางไม่ได้เหรอกระตะเกียง
ก็วางได้ เพราะเราต้องการสว่าง
ก็ทำท่าเอาไฟโทรศัพท์เอาส่องกัน
ไฟตั้งกระติกก็ได้
ไฟโทรศัพท์ส่องกันเลย
เปิดแฟลชเหรอ
อืม
นี้ก็ได้เนี่ย แล้วก็นั่งพิงเดี๋ยว
แล้วก็ค่อยมาเจอทีหลัง ว่าเราตั้งแคมป์อยู่ที่ไหน
เนี่ย เดี๋ยวติดเลย ไอ้นั่นมัน ตะเกียงมันนั่นแล้ว
ปิดไว้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน